นะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับลิเวอร์พูลครับรอรับเลยนะครับบิ๊กฟูลแลมในยันว่าคาร์วัลโญ่ลาทีมหลังจบซีซั่นนี้อย่างแน่นอนนะฮะ รอเปิดตัวกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับสำหรับหัวเรือใหญ่ฟูลแลมเนี่ยยันว่าฟาบิโอคาร์วัลโญ่อำลาเจ้าสัวน้อยหลังจบซีซั่นนี้อย่างแน่นอนครับรับเป็นความสูญเสียของทีมแต่ก็เป็นการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับ โทนี่คานครับเจ้าของสโมสรฟูลแลมครับแชมป์ EFL Championship ยืนยันว่าฟาบิโอคาร์วัลโญ่ครับกองกลางดาวรุ่งคนเก่งเนี่ยจะอำลาถิ่นคราเวนคอสเทจนะครับหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนหลังลงเล่นเกมในบ้านนัดสุดท้ายถล่มลูตันทาวน์ครับ7-0ครับเมื่อวันจันทร์ที่2พฤษภาคมก็คือเมื่อวานนะครับ มิดฟิลด์วัย19ปีครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้ครับโดยทำไป1ประตูกับ1แอสซิสต์ช่วยให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพครับได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าถึงแม้ยังเหลือโปรแกรมแข่งขันอีก1นัดก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานว่าลิเวอร์พูลครับปิดดีลคว้าคาร์วัลโญ่ครับเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว5ล้านปอนด์ประมาณ215ล้านบาทครับบวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก 2.7 ล้านปอนด์ประมาณ116ล้านบาทครับและจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ขานครับเผยผ่านเดอะแอตเลติกครับสื่อเมืองผู้ดีว่าผมเนี่ยชื่นชอบฟาบิโอคาร์วัลโญ่จริงๆเขาเป็นนักเตะที่เรายกย่องเสมอมาเขามาจากอะคาเดมี่และเราเนี่ยอยากจะเก็บเขาไว้ต่อครับแต่เราได้ทำข้อตกลงที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรแล้วและตั้งแต่ทำข้อตกลงมันก็มีผลดีเพราะเขาเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมเลื่อนชั้นนะครับ มาโกซิวาครับทำผลงานเยี่ยมครับร่วมกับคาร์วัลโญ่นะครับพวกเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและฟาบิโอคาร์วัลโญ่ก็ยอดเยี่ยมมากสำหรับเขา เขาเป็นส่วนสำคัญของทีมและเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่แต่เนื่องจากเราทำธุรกิจที่ดีเราสามารถทำธุรกิจที่ดีเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งได้นะครับ ประธานสโมสรได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคาร์วัลโญ่ครับรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับนักเตะเจ้าหนูวัย19ปีครับโอ้โหอายุยังน้อยแต่ฟอร์มโหดจัดนะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคาร์วัลโญ่มาลิเวอร์พูลนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกครับสวัสดีครับ